ผมจะพามาดูเกี่ยวกับธุรกิจที่ผมทำซึ่งวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเราจะขยายสาขา เพราะอะไร ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดธุรกิจเกี่ยวกับร้านปิ้งย่างเกาหลี ที่ผมได้ทำการเปิดและก็ลงทุนไปนะครับ Community Mall หรืออยู่ในห้าง และในส่วนของ traffic จะต้องหนาแน่นคุณผู้ชม ซึ่งร้านตรงนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ ด้านในอ่ะดูสิเป็นกระจกล้อมเลยรอบเลยนี่นะใหญ่มากๆก็ต้องบอกว่าถนนด้านหลังเนี่ยเป็นถนน6เลน มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่านนะครับก็จะพาดผ่านตรงนี้เลย และตรงข้ามของเราคุณผู้ชมเนี่ยตรงกันข้ามเลย เป็นเทคนิคมีนบุรี โอ้โหต้องบอกว่าอะไรจะทำเลดีขนาดนี้นะครับนี่เลย เราจะเอามาสร้างแบรนด์ของเราทำให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จัก เป็นที่โฆษณา เป็นแบบคือเอาง่ายๆเลยว่าตะโกนเลยอ่ะแบบเป็นแบรนด์แบบฮัลโหลเปียงยางอยู่นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์อยู่กับรายการไม่ยอมเจ๊ง
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
รายการนี้นะครับเป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณทำธุรกิจไม่เจ๊งนะครับ ก็คือถ้าคุณทำธุรกิจอยู่ คุณดูรายการนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณกำลังจะเริ่มรายการนี้ก็มีประโยชน์นะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยเราสร้างขึ้นมาจาก passion ผมเองนะฮะในส่วนของการทำธุรกิจ ในส่วนของการลงทุนหรือมุมมองของการดูธุรกิจนะครับ รายการนี้ผมจะพามาดูเกี่ยวกับธุรกิจที่ผมทำซึ่งวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเราจะขยายสาขาเพราะอะไร ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดธุรกิจเกี่ยวกับร้านปิ้งย่างเกาหลี ที่ผมได้ทำการเปิดและก็ลงทุนไปนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย feedback ดีมากๆ เราจึงทำคลิปที่บอกว่าเราเนี่ยกำลังจะขยายสาขานะครับ แอบกระซิบมากระซิบมาแบบเบาๆ แต่ต้องบอกว่าเราขยายจริง ซึ่งวันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับว่าเราเนี่ยขยายสาขาเพราะอะไรนะครับ การขยายสาขาหมายความว่าเรามีร้านอยู่แล้วร้านหนึ่งและเราอยากจะเปิดเพิ่มอีกร้านหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการขยายสาขา ดังนั้นเนี่ยจะเป็นสาขา 2 สาขา 3 ก็คือการขยายสาขา การขยายสาขาขยายเพราะอะไร ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากขยายก็ขยายหรืออุ๊ยทำตามอารมณ์ร้านแรกเปิดแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยอะไรหรอก แต่ก็อยากขยายหรือลูกค้าเยอะแล้วอยากขยายอะไรประมาณนี้ ก็อยู่ที่เหตุผล แต่เหตุผลแรกของผมที่ขยายสาขา ก็เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะขยายธุรกิจนะครับ เนื่องจากธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ ยืนอยู่ stand alone ซึ่งลูกค้าจะต้องวิ่งมาหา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  ในการวิ่งมาหาเนี่ยก็เราจะหาลูกค้าได้ในรัศมีที่ค่อนข้างจำกัด ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเนี่ยในรัศมีประมาณสัก 40 กิโลเมตรวิ่งมาหาเราแล้วนะ แล้วก็ต้องบอกว่าไกลกว่านั้นก็คือ เราเปิดอยู่ที่ศาลายา ลูกค้าจากนครสวรรค์เนี่ยวิ่งมาหาเรา เราก็ตกใจมากเลย อุ้ยทำไมมาไกลจังเขาบอกว่าเขาได้ดูรีวิวแล้วเขาแบบเขาสนใจ และเขาพูดว่าตอนกลับเนี่ยเขาจะมาอีกแล้วบอกโอ้โหพี่ มาจากนครสวรรค์อีกเหรอบอกใช่ ถ้ามากรุงเทพเมื่อไหร่เขาจะแวะมาร้านเรา เราก็รู้สึกว่าfeedback ดีนะ แล้วพอเราถามอีกหลาย ๆ ท่านลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะ ลูกค้าบอกว่ามาจากไกลๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยต้องบอกว่าประมาณสัก 30-40%เนี่ยมาจากไกลๆหมดเลย ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจึงเล็งเห็นว่าการขยายสาขาเนี่ยจึงเป็นอีกอันหนึ่งที่ตอบโจทย์ของเราเนาะซึ่งประเด็นแรกที่เราจะขยายสาขาเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าของเราเนี่ยที่มาจากทั่วสารทิศเนี่ยลูกค้าของเราคือใช้บริการเยอะเป็นจำนวนมากแล้วก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นสรุปง่ายๆว่าข้อแรกลูกค้าใช้บริการค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าใช้บริการค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าเรามีอยู่สาขาเดียว เราอาจจะรับเงินได้จำกัด ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มขยายสาขาออกไป เป็นการที่จะต้อนรับลูกค้ารองรับลูกค้าให้ได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งการรองรับลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการไปเปิดตลาดในทำเลใหม่ๆนะว่าทำเลไหนเนี่ยเหมาะกับเรา ต่อมาในข้อที่2นะครับต้องบอกว่าพื้นที่ร้านของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างจำกัด อย่างที่บอกไปข้อแรก พอจำกัดเสร็จเนี่ยจะทำให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับมีเพดานในการต้อนรับก็คือธุรกิจของเราเนี่ยไม่สามารถโตไปกว่านี้ได้แล้ว มันมีเพดานที่จำกัด เพราะว่าพื้นที่จำกัดนะครับ ดังนั้นการขยายสาขาก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในส่วนของ gap นะครับ ยิ่งขยายเยอะๆ gap ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเนี่ยมีลูกค้าที่สาขาศาลายาเนี่ยรองรับลูกค้าได้ตั้งแต่แบบ 1 คนจนถึง 1,500 คน ดังนั้นเนี่ย maximum นะครับในการที่จะรับต่อรอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่นั่งทานแล้วก็นั่งรอด้วยเนี่ยประมาณสักโอ้โหแบบ 1,500 คนนี่คือแบบแน่นมากแล้วนะครับในส่วนของตอน 1 วันนะตอน 1 วันนี่คือแบบ traffic หนาแน่นมากๆ แต่ถ้าเราขยายไปอีกสาขาหนึ่งนะครับที่อยู่คนละที่ ลูกค้าเนี่ยก็สามารถรองรับได้เป็นเท่าทวีคูณ ถ้าเราทำสเกลที่เท่ากัน อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ และข้อต่อมาข้อที่ 3 เหตุผลที่เราขยายสาขาเนื่องจากลูกค้าเรียกร้องนะครับ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเรียกร้องให้เราไปเปิดตามโซนต่างๆนะครับ เราจึงเล็งเห็นว่าอะไรที่ไกลกว่าศาลายา อะไรที่แบบตรงกันข้ามกับศาลายา คนละทิศคนละมุมนะครับ เราจึงแบ่งแผนที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น 4 ส่วนนะครับ เหมือนกับตัดเค้กเป็น 4 ด้านอย่างนี้เลย ผมให้ศาลายาเนี่ยนะครับจะอยู่ภาคตะวันตกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าบางนาก็อยู่ที่ตะวันออกนะครับ เหนือสุดก็จะเป็นนนทบุรีปทุมธานี ล่างสุดก็จะเป็นโซนแบบพระราม2บางบอนบางขุนเทียนสุขสวัสดิ์อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยศาลายาอยู่ ซ้ายสุดเลยตะวันตก ผมจึงมาขวาสุดนะครับ ในโซนตะวันออกนะครับ ตะวันออกลอดมาบนๆก็คือ ตอนนี้ผมมาอยู่แถวมีนบุรีคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลย นี่เป็น community mall นะครับที่เรามากัน ต้องบอกว่าเป็น community mall ที่เปิดใหม่แล้วก็ต้องบอกว่าแถวเนี้ยคนเนี่ยหนาแน่นมากๆ traffic หนาแน่นมากๆ ซึ่งอยู่แถวมีนบุรีใครรู้คอมเมนต์ได้นะใครเคยมาแถวนี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นลานจอดรถคุณผู้ชมนี่ เต็มเลยนะครับ ซึ่งสาขานี้เนี่ยเราหมายมั่นปั้นมือว่าอีกมุมหนึ่งของร้านเลย จะอยู่แถวตะวันออกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าการ manage เนี่ยเราก็มีความกังวลนะว่าอยู่ไกลนะครับ เราก็ต้องบอกว่าพอมันไกลเนี่ยในการจัดการในการนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ระบบออนไลน์มากขึ้น ผมว่าระบบออนไลน์ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แต่ถ้าใครรู้จักแอปพลิเคชันดีๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ช่วยแนะนำหน่อยนะ ทีนี้ย้อนกลับมาว่าโอเค เราขยายมามีนบุรี แล้วลูกค้าเราอะได้ request หรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยว่าลูกค้าฝั่งตะวันออกค่อนข้าง request เพราะว่าเขาอยากทานปิ้งย่างเกาหลีที่ในราคา 219 เนี่ยที่มีหมูชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตามที่แบบเราได้โฆษณาแล้วก็ตรงปกด้วยนะครับ ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นทำไมไม่มาเปิดแถวลาดกระบังบ้าง แถวแถวบางนาบ้างอะไรประมาณนี้ แต่โซนเหล่านั้นเนี่ยผมคิดว่าก็มีร้านประเภทนี้เปิดอยู่บ้างแล้ว แต่ด้วย rate ราคาเนี่ยเขาอาจจะแบบอยู่ในระดับที่สูงกว่าผมนะครับ แต่ของผมเนี่ยอยู่ในระดับต่ำกว่าก็จริงแต่คุณภาพเนี่ยถ้าเคยมากินก็ต้องบอกว่าไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ถูกเท่าราคา ต้องบอกว่าของแพงนะครับของดีเราใช้แบบค่อนข้างหลายอย่างเลยนะครับทีนี้เมื่อลูกค้าเรียกร้องแล้วให้มาแถบมีนบุรี เราก็จึงมาสนใจ ตรงนี้เลย อันนี้เป็นร้านที่เราสนใจนะครับ จะอยู่ด้านบน จะอยู่ในมุมที่แบบว่า ทำเลดีมาก แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมที่รถไฟฟ้าผ่าน เมื่อขับรถไฟฟ้ามาเนี่ย ก็จะเห็นว่า จะมีร้านของเราอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราจะติดป้ายสโลแกนจะมีโลโก้นะครับ จะมี Top Up นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้เลย ดังนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นของเรานะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า location ขายตัวเขาเอง ต่อมานะครับในส่วนของข้อที่4เนาะเราทราบ 1 2 3 ไปแล้วนะครับ ข้อที่ 4 ตรงนี้รวมทั้งหมดเลยนะครับ เราจะนำไปสู่การสร้างแบรนด์ ก็คือเหตุผลที่เรามาขยายคือเราเนี่ยอยากสร้างแบรนด์นะครับ สร้างแบรนด์คืออะไร สร้างแบรนด์คือทำให้ value สินค้าเนี่ยมีคุณภาพ มี value เพิ่มขึ้น มีคุณค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อคุณค่าของแบรนด์เนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ เมื่อคนเชื่อถือเชื่อมั่น คนติด คน respect นะ ก็ต้องบอกกันเลยว่าเราสามารถเอามูลค่าแบรนด์ของเราเนี่ยนะครับ ไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปต่อยอดอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะ ทีนี้ในการที่จะอยากสร้างแบรนด์ของเราเนี่ย เราจึงเลือกทำเล location ที่ดีกว่าที่ศาลายา ต้องบอกว่าที่ศาลายาเนี่ย เราอยู่ใน location เกรด B นะ หน้าร้านของเราเนี่ยเป็นถนน2เลนสวนกันด้วย แต่ทำเลตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเกรด B ที่อยู่หลังเซ็นทรัลศาลายา ซึ่งห่างจากเซ็นทรัลเนี่ยประมาณ 300 เมตรเอง ก็คือคุณออกจากเซ็นทรัลมาแล้วคุณเดินมาเนี่ยได้เลยนะครับ แต่ก็เป็นเกรด B ที่ traffic รถยนต์หรืออะไรคนผ่านหน้าร้านเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะเป็นถนนแค่2เลน ดังนั้นเราจึงมองว่าถ้าเราอยากสร้างแบรนด์จริงๆเนี่ยเราต้องไปในทำเลที่เป็น community mall หรืออยู่ในห้าง และในส่วนของ traffic จะต้องหนาแน่นคุณผู้ชม ซึ่งร้านตรงนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ ด้านในอ่ะดูสิเป็นกระจกล้อมเลยรอบเลยนี่เห็นไหมใหญ่มากๆก็ต้องบอกว่าถนนด้านหลังเนี่ยเป็นถนน6เลน มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่านนะครับก็จะพาดผ่านตรงนี้เลย วิ่งไปวิ่งมาคือวิ่งถี่มากๆ และตรงข้ามของเราคุณผู้ชมเนี่ยตรงกันข้ามเลย เป็นเทคนิคมีนบุรี โอ้โหต้องบอกว่าอะไรจะทำเลดีขนาดนี้นะครับนี่เลย เทคนิคมีนบุรีอยู่นี่แต่ตากล้องก็มาอยู่ตรงนี้เห็นนะนี่ เทคนิคมีนบุรีนู่นเลยอ่ะตรงสะพานลอยนี่แหละนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า sizing ตรงนี้นะฮะเป็น sizing ที่อยู่ที่ประมาณ 300 ตารางเมตร แล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ด้านหน้าเห็นไหมเนี่ยวิว 360 องศาเลยกระจกเนี่ยล้อม 360 องศา มีรถไฟฟ้าพาดผ่านถนน 6 เลนนะฮะแบบเขาเรียกว่าเป็นทำเลเกรด A บวกเลยนะ ซึ่งทำเลตรงนี้เราจะเอามาสร้างแบรนด์ของเราทำให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จัก เป็นที่โฆษณา เป็นแบบคือเอาง่ายๆเลยว่าตะโกนเลยอะแบบเป็นแบรนด์แบบฮัลโหลเปียงยางอยู่นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าทำเลก็มีส่วนในการผลักดันแบรนด์ให้เติบโตและก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่เราขยายสาขาทั้งหมด 4 ข้อเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คน คลิปนี้นะผมเล่าจากประสบการณ์ของผมเลย ไม่ได้เปิดจากตำรา และ 4 ข้อนี้ก็คิดเอง ถ้าใครมีข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ก็เสริมกันได้นะครับ เพราะว่าพวกเราจะไม่ยอมเจ๊งนะครับ พวกเราต้องสู้ไปด้วยกันคุณผู้ชมต้องบอกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างแบบ ตึงเปี้ยะนะฮะต่างคนต่างแบบแข่งกันนะครับ แล้วก็บอกต่างคนต่างก็ต้องบอกว่าหารายได้ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างยากขึ้นเนาะอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่ ถ้าไม่อยากเจ๊งต้องดูรายการนี้นะครับอ้าวไม่ยอมเจ๊งอ่ะไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ